สวัสดีค่ะ ดิฉันกนกลักษณ์ดูการจากศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรม Pattern IT ค่ะ วันนี้ขออนุญาตจะมาเล่าถึงเรื่องของความรู้เรื่องผ้า ที่ใช้ในการทำหน้ากากอนามัยกันค่ะ สาเหตุเนี่ยเราน่าจะรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้เนี่ยหน้ากากอนามัยเป็นเหมือนกับวัสดุหรืออุปกรณ์ส่วนตัวไปแล้วนะคะ ที่เราทุกคนควรจะต้องมีไว้ใช้ และทุกคนเนี่ยก็ต้องการที่จะนำมาใช้ซ้ำกัน ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยแนะนำการใช้ผ้าสำหรับการทำหน้ากากค่ะ เพื่อให้เราสามารถนำมาใช้ซ้ำได้แล้วก็ประหยัดเรื่องของค่าใช้จ่ายกันด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะฝากเรื่องนี้เนี่ยไปถึงผู้ผลิตหน้ากากด้วยนะคะนะเพื่อจะได้นำผ้าเนี่ยไปใช้ได้อย่างเหมาะสมมากขึ้น รวมไปถึงว่าเป็นกรณีที่เราใช้ความรู้เนี้ยเอาไปเลือกซื้อหน้ากากกันได้ด้วย ก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องของเกี่ยวกับการใช้ผ้าว่าควรใช้ยังไง เรามารู้จักกันก่อนนะคะว่าหน้ากากอนามัยอย่างที่ถืออยู่นี้มีคุณสมบัติยังไง ทำไมถึงได้บอกว่าจำเป็นนักหนาที่จะต้องใช้ โดยรวมแล้วเนี่ยนะคะเราใช้เพื่อที่จะป้องกันทั้งฝุ่นละอองนะคะละอองน้ำแล้วก็เชื้อโรคได้ มันต้องมีคุณสมบัติในการกรองค่ะ องค์การอนามัยโลกเนี่ยนะคะก็แนะนำว่าในเบื้องต้นให้ใช้ด้านนี้เนี่ยออก สาเหตุเพราะอะไร ดิฉันก็ลองนำมาตัดแยกเป็นชิ้นๆนะคะ ได้ทั้งหมดสามชั้นนะคะ ชั้นแรกเลยเนี่ยนะคะ มันจะเป็นใยอัดนะคะ ใยอัดที่ได้มาจากใยสังเคราะห์ค่ะ ลองมีทดสอบเผาดูนะคะ เป็นตระกูลพลาสติกนี่แหละค่ะ นะคะ มันอัดมาบางๆ เส้นใยโปร่งๆค่ะ แต่มีการเคลือบสารกันน้ำเอาไว้นะคะ อันนี้คือชั้นแรก ซึ่งจะกรองไม่ให้ละอองน้ำหรือน้ำนะคะ เอ่อ เข้า เอ่อ ในหน้ากากได้นะคะ อันนี้คือชั้นที่หนึ่งค่ะนะคะ ชั้นต่อมาชั้นนี้เนี่ยตัวสำคัญ ตัวนี้เป็นฟิลเตอร์ค่ะ อยู่ตรงกลางนะคะ ลักษณะของการอัดตัวของเส้นใยเนี่ยค่อนข้างโปร่ง แต่มีจำนวนเส้นใยค่อนข้างมาก ดังนั้นเนี่ยมันจึงให้คุณสมบัติในแง่ของการกรองอากาศเนี่ยแบบสลับซับซ้อนได้นะคะ ลักษณะของการกรองพวกนี้เนี่ยนะคะน่าจะกรองฝุ่นได้ กรองความชื้นได้ แล้วก็แน่นอนว่ารูระบายอากาศของมันเนี่ยมีความสลับซับซ้อน ดังนั้นก็กันเชื้อโรคได้ด้วยนะคะ ชั้นนี้สำคัญชั้นที่สอง ตัวนี้เป็นฟิลเตอร์ค่ะ นะคะ ชั้นต่อมาคือชั้นด้านในสุด ชั้นนี้เนี่ยนะคะเป็นตัวกันไม่ให้ ละอองจากฟิลเตอร์หรือฝุ่นที่ลอดมาได้เนี่ยนะคะนะเข้าสู่จมูกเรานะคะชั้นนี้เป็นตัวที่อยู่ชิดกับใบหน้าเราค่ะชั้นนี้ก็สำคัญดังนั้นเนี่ยนะคะโดยสามชั้นเนี่ยนะคะมันก็ทำหน้าที่แตกต่างกันทำให้มันสามารถที่จะกรองทั้งความชื้นนะคะกรองทั้งฝุ่นแล้วก็เชื้อโรคได้ค่ะทำความเข้าใจกันในเบื้องต้นแบบนี้ก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราคุยกันต่อว่าตกลงแล้วเนี่ยผ้าที่เราจะต้องใช้เป็นยังไง ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องของผ้า ซึ่งเป็นวัสดุที่เราจะนำมาใช้ในการทำหน้ากากอนามัยกันนะคะ หน้ากากอนามัยที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะหน้าตาแบบนี้เมื่อคลี่ออกมาแล้วเนี่ยได้แบบนี้นะคะอันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยทำจากผ้ามัสลินค่ะผ้ามัสลินเนี่ยนะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะนะคะเป็นผืนๆนะคะจะใช้แบบที่มีลายก็ได้ถ้ามีลายหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นะคะทำไมถึงแนะนำตัวนี้เป็นตัวแรกต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าคุณสมบัติของผ้ามัสลินเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือทำมาจากฝ้ายใช้เส้นใยฝ้ายหรือคอตตอนค่ะมาปั่นเกลียวเป็นเส้นด้ายนะคะแล้วนำมาทอเป็นผืนเวลาที่ทอเนี่ยนะคะเขาจะเบียดชิดเส้นด้ายกันหนาแน่นนะคะทำให้รูระหว่างเส้นด้ายนะคะอันนั้นแหละสำคัญคือมันแคบมากทำให้มีคุณสมบัติในการกรองได้ค่ะ คุณสมบัติของเส้นใยฝ้ายนะคะก็ดูดซับน้ำเอาไว้ด้านนอกอยู่แล้วนะคะความชื้นเนี่ยถูกซับไปแล้วแล้วยังมีรูระหว่างเส้นด้ายขนาดเล็กนะคะนั่นแหละค่ะคือคุณสมบัติในการกรองส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะเราไปทำเป็นเสื้อผ้าเด็กกันค่ะแต่ในตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นผ้าที่มีคุณสมบัติเหมาะสมมากนะคะจะหนาจะบางไม่สำคัญแต่เนื้อผ้าต้องละเอียดนะคะความหนาความบางเนี่ยเป็นเรื่องของเกี่ยวกับขนาดของเส้นด้ายค่ะ ถ้าใช้เส้นด้ายใหญ่ผ้าก็จะหนา แต่ว่าถ้าเส้นด้ายเล็กๆนะคะผ้าก็จะบางดังนั้นเนี่ยเรื่องของความหนาความบางไม่สำคัญสำคัญก็คือเส้นด้ายต้องเบียดชิดกันเป็นอย่างดีอันนี้คือตัวที่หนึ่งผ้ามัสลินแนะนำให้ใช้นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยผ้ามัสลินขาดตลาดดังนั้นก็เลยมีตัวที่สองที่อยากจะแนะนำค่ะก็คือตัวที่เป็นผ้าเชิ้ตบ้างละนะคะในกรณีของผ้าเชิ้ตเนี่ยนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ ผ้าเชิ้ตก็คือผ้าที่เรานำมาทำเป็นเสื้อเชิ้ตนั่นแหละค่ะมีกันอยู่ทุกบ้านนะคะลองไปดูว่าเสื้อที่บ้านเราเนี่ยเสื้อเชิ้ตเนี่ยนะคะที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยมันอาจจะสีซีดเลยไม่ใช้แต่เนื้อผ้าเนี่ยคุณสมบัติยังใช้ได้ไหมถ้ายังแข็งแรงทนทานอยู่นำมาใช้เถอะค่ะทำไมถึงแนะนำเพราะว่าผ้าที่เราทำเชิ้ตเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะทอมาเนื้อแน่น เส้นใยเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นผ้าฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่สำคัญเลยนะคะ ขอให้ทอมาเนื้อแน่น แล้วก็ไม่ต้องหนามากนะคะ ก็สามารถนำมาใช้ได้ ที่ต้องบอกแบบนี้เนี่ยเพราะว่าไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของตรงที่ผ้ามัสลินเนี่ยหาซื้อยากแล้ว แต่ว่าอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยค่ะ พึ่งพาตัวเองได้ก่อน ใช้วัสดุรอบตัวเอามาทำนะคะพอเรามันมีเรื่องของการใช้ผ้าที่เป็นผ้าเชิ้ตซึ่งเราหากันในบ้านได้แล้ว อีกตัวหนึ่งก็ต้องแนะนำค่ะ เป็นตัวที่สาม ตัวนี้เนี่ยมักจะอยู่นอกสายตานะคะ มันก็คือผ้ายืด ผ้ายืดก็คือได้มาจากเสื้อยืดเรานั่นแหละค่ะ ที่เอาไปทำเสื้อยืดกันเนี่ยนะคะ ลองดูซิในบ้านมีไหมนะคะ ถ้าในบ้านมีหยิบมาใช้อย่าทิ้งนะคะค่ะ ข้อสังเกตตัวที่ถืออยู่นี้นะคะก็คือผ้า single jersey ถ้าคนทำเสื้อยืดเนี่ยเขาจะรู้จักกันใน ในชื่อของผ้าหน้าเดียวนะคะ ผ้ายืดหน้าเดียวค่ะนะคะ ผ้าชนิดนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเขาใช้เส้นด้ายขนาดเล็ก เอามาทอให้เนื้อแน่นนะคะ อันเนี้ยใช้งานได้ดีเลยค่ะ แต่เวลาใช้มีข้อเสียนิดนึงคืออย่าไปดึงยืดนะคะ เพราะถ้าดึงยืดปุ๊บเนี่ยรูระหว่างเส้นด้ายจะกว้างขึ้นแต่ถ้าปล่อยตามปกติรูเบียดชิดกันดีค่ะ ผ้าชนิดนี้สามารถนำมาใช้ทำหน้ากากได้ แล้วก็แน่นอนว่าถ้ามีในบ้าน เอาในบ้านนั่นแหละค่ะมาใช้ สีมันซีดไม่เป็นไรหรอกค่ะ เราเอามาใช้นะคะ จะได้ไม่ต้องไปหาซื้อผ้า เพราะผ้าเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยซื้อก็ยาก ราคาก็แพงนะคะ ก็แนะนำกันเอาไว้ พอเราเราพูดถึงสิ่งที่เราแนะนำกันแล้ว ก็ควรจะต้องพูดถึงวัสดุหรือผ้าเนี่ยที่ไม่ค่อยแนะนำ ตัวที่หนึ่งเนี่ยอนุโลมใช้นะคะ ก็คือตัวนี้ อันนี้คือผ้าโทเลค่ะ ผ้าโทเลปกติเนี่ยนะคะ เรามักจะไปทำเป็นเสื้อนักเรียนเนี่ยที่ราคาไม่แพงกันนะคะ ผ้าโทเลเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วนะคะ ไม่ได้ใช้เส้นด้ายที่เป็นฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกค่ะนะคะ มักจะใช้เส้นด้ายที่เป็นใยผสมนะ แล้วก็นำมาทอไม่ได้หนาแน่นมากนักนะคะ เออ ดังนั้นเนี่ยความที่ว่ามันไม่หนาแน่นเนี่ยแหละค่ะ ทำให้รูระหว่างเส้นด้ายเนี่ยนะคะ มีความโปร่งมาก เรื่องนี้ต้องระวัง แต่อย่างตัวที่ถืออยู่เนี่ยก็พออนุโลมใช้ได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอนุโลมใช้นะคะ ถ้ามีก็นำมาใช้ค่ะ ถ้าวัสดุรอบตัวมียังเน้นว่าอยากจะให้ใช้วัสดุรอบตัวนะคะ เป็นตัวอนุโลมใช้ได้ แต่ตัวที่ไม่แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ต้องพูดถึงจริงๆค่ะ อันเนี้ยที่โชว์อยู่เนี้ยก็คือผ้าสารู ถ้าท่านใดไม่รู้จักผ้าสารู อย่าเพิ่งไปนึกถึงผ้าอ้อมเด็กนะคะ เพราะผ้าอ้อมเด็กเนี่ยมีหลายเกรดนะคะ ผ้าที่เราใช้ในการหุงข้าวเหนียวค่ะ เอาไปรองก้นซึ้งเนี่ยเพื่อที่จะนึ่งข้าวเหนียว อันนั้นแหละค่ะคือผ้าสาลูนะคะ ถ้าเนื้อละเอียดหน่อยเราเรียกผ้าสาลู แต่ถ้าหยาบหน่อยเราเรียกผ้าขาวบาง นะคะ อันเนี้ยไม่แนะนำเพราะว่ารูระหว่างเส้นด้ายค่อนข้างโปร่งมากเกินไป นะคะ มีตัวอย่างตามท้องตลาดหยิบขึ้นมาให้ดูสักชิ้นหนึ่งค่ะ ชิ้นนี้เนี่ยนะคะ แต่แต่เดิมเนี่ยนะคะผ้าชนิดนี้เนี่ยเขาไปทำผ้าอ้อมเด็กกันค่ะ แต่เห็นไหมคะว่ารูระบายอากาศเนี่ยมันกว้างมากนะคะ ขออนุญาตโชว์เข้าไปใกล้ๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมจะเห็นหรือเปล่า รูระบายอากาศกว้างมากๆทีนี้ถ้าสมมติว่ามันมีอยู่แล้วเนี่ยอาจารย์แล้วจะใช้อ่ะใช้ได้ไหม คงต้องหาตัวที่เป็นฟิลเตอร์เนี่ยเข้าไปช่วยซับไปช่วยกรองเพิ่มเติม ซึ่งก็จะทำให้อพออนุโลมใช้ได้ แต่ถ้าสมมติว่าจะทำใช้ระยะยาวๆ หรือสามารถที่จะมาใช้ซ้ำได้ ตัวนี้ไม่แนะนำจริงๆนะคะสำหรับผ้าสารู ค่ะเมื่อเราพูดถึงในเรื่องของเกี่ยวกับการใช้ผ้าเนี่ยนะคะ ก็อยากจะพูดให้หมดนะคะ ในเรื่องของเกี่ยวกับผ้าบางตัวเนี่ยที่ดูแปลกๆใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ อย่างตัวนี้ตัวนี้นะคะก็คือผ้าที่เป็น นีโอพรินท์ค่ะ ผ้า นีโอพรินท์เนี่ยนะคะ จริงๆโดยคุณสมบัติเนี่ยมันก็คือผ้าสองชั้น หรืออาจจะเป็นสามชั้นเนี่ยอยู่แล้วโดยพื้นฐาน น่าจะช่วยกรองได้แต่เท่าที่ทดสอบเอาในท้องตลาดนะคะ ผ้าชนิดนี้แทบไม่ช่วยกรองเลยเลยค่ะ ถ้าเราใช้วิธีการพ่นลม ลมก็ออกได้ดีเชียวค่ะนะคะ หรือถ้าเราไปกรองน้ำที่มันเป็นน้ำขุ่น เราลองเอาเศษฝุ่นเนี่ยนะคะ ใส่เข้าไปในน้ำ แล้วเราลองกรองดู ก็กรองได้ไม่ดีค่ะ ดังนั้นก็เลยต้องบอกว่าตัวนี้คงเป็นตัวเลือกที่ใช้ชั่วคราว ด้านในอาจจะต้องใช้เรื่องของเกี่ยวกับฟิลเตอร์เนี่ยนะคะ เข้าไปช่วยเพิ่มเติมได้นะคะ ก็อนุโลมใช้ชั่วคราวได้ค่ะ เมื่อเราพูดถึงเรื่องของวัสดุเนี่ยตัวอื่นๆนะคะ ตัวแรกที่ต้องพูดถึงเลยก็คือตัวที่เป็นฟิลเตอร์ หรือก็คือตัวกรองที่เราเอามาใช้ในการเพิ่มเข้าไปในหน้ากากผ้าของเรานะคะ เวลาที่เราใช้เนี่ยนะคะ ต้องรู้ว่าควรใช้แบบไหน นะคะ อย่างสองตัวเนี้ย สองชิ้นนี้นะคะ ที่หยิบให้ดู อันนี้เนี่ยได้จากกระดาษทิชชู่เปียกค่ะ แล้วเราก็นำไปตากแห้งนะคะ อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ กรองได้ระดับหนึ่งเลยค่ะนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะนิ่มด้วย แถมมีกลิ่น หอมๆนะคะแถมมาให้ด้วยเนาะนะคะอันนี้ซื้อหาได้ไม่ยากราคาถูกมากตอนนี้เนี่ยกระดาษทิชชู่เปียกราคาไม่สูงนะคะแต่สามารถเอามาตากแห้งเนี่ยแล้วใช้เป็นตัวกรองที่ดีได้นะคะตัวนี้ก็แนะนำตัวหนึ่งแต่ลักษณะของการอัดของเส้นใยจะไม่หนาแน่นมากนะคะแต่ก็ถือว่าใช้งานได้นะคะนี่คือตัวหนึ่งนะคะเป็นตัวกรองเป็นฟิลเตอร์ได้ตัวที่สองตัวนี้เราเรียกกันว่าสปันบอลค่ะนะคะสปันบอลอันนี้นะคะตอนนี้ก็หาซื้อยากพอสมควรแล้วแต่ก็ยังถือว่าราคาไม่สูงมากถ้าโดยถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะคะเออเมตรหนึ่งหน้ากว้างประมาณหกสิบนิ้วขึ้นไปเนี่ยนะคะก็จะอยู่ประมาณไม่กี่สิบบาทเอามาสามารถที่จะตัดแบ่งใช้ได้นะคะอันนี้ก็แนะนำเหมือนกันเพราะว่าราคาไม่ได้สูงมากแต่มีการอัดของเส้นใยเนี่ยนะคะดีมากๆนะคะคือค่อนข้างหนาแน่นแล้วก็ใช้ในการกรองได้ดีอันนี้ทดสอบแล้วค่ะกรองได้จริงๆนะคะทีนี้ทำไมถึงแนะนำสองตัวนี้สองตัวนี้ก็ต้องบอกว่าราคาไม่ได้สูงค่ะนำมาใช้ได้นะคะเราจะต้องประหยัดกันหน่อยนึงเนาะในช่วงภาวะแบบนี้เพราะว่าเราไม่รู้จริงๆค่ะว่ามันจะต้องเอ่อเผชิญเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยไปอยู่กันอีกนานแค่ไหนเศรษฐกิจต่อไปจะเป็นยังไงดังนั้นประหยัดได้ต้องประหยัดนะคะแต่ทั้งสองตัวนี้เป็นใยสังเคราะห์ทั้งคู่ โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะใยอัดนะคะเกือบทุกชนิดเนี่ยเป็นใยสังเคราะห์นะคะเพราะมันต้องมีคุณสมบัติในการเกาะตัวกันได้นะทีนี้เวลาที่เราเอาใยสังเคราะห์พวกนี้ไปใช้นะคะเป็นผ้าใยอัด มีข้อห้ามว่าห้ามนำไปขยี้ซักนะคะทำความสะอาดได้เนี่ยด้วยวิธีการนำไปลวกน้ำร้อนนำไปแช่น้ำยาฆ่าเชื้อทำได้นะคะแล้วเราก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ปล่อยผึ่งตากแห้งแต่ห้ามนำไปขยี้ซักเด็ดขาดนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขยี้การอัดแน่นของเส้นใยจะเกิดการคลายตัวแล้วจะกลายเป็นละอองฝุ่นเส้นใยเนี่ยนะคะฟุ้งออกมาได้นะคะอันนี้ก็ต้องบอกกันไว้ก่อน ทีนี้นะคะพอเราพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยบังเอิญไปเจอสินค้าในท้องตลาดอยู่นะคะที่เขาทำออกมาเนี่ยนะคะเป็นการเอาเส้นใยเนี่ยไปไว้ตรงกลาง วิธีการทำอย่างนี้เนี่ยนะคะในส่วนตัวเนี่ยในฐานะวิชาชีพของคนทำเสื้อผ้าอยากจะให้ความรู้จังเลยนะคะว่าถ้าทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันไม่สามารถที่จะถอดเนี่ยออกมาทำความสะอาดได้ โดยปกติแล้วเอ่อผ้าเนี่ยนะคะมันกรองได้ระดับหนึ่งมันจะมีฝุ่นเล็ดลอดเข้าไปนั่นหมายความว่าเรากำลังเปิดโอกาสเนี่ยให้เกิดการกักเก็บฝุ่น ต่อให้เราบอกว่าไปขยี้ล้างทำความสะอาด ก็กลายเป็นฝุ่นอยู่ข้างใน แล้วโดยพื้นฐานเนี่ยนะคะ เวลาที่เราทำความสะอาดพวกนี้เนี่ย เราควรจะต้องถอดตัวกรองพวกนี้ออกได้นะคะ เออ อันนี้ค่ะคือเรื่องสำคัญ ทีนี้มันมีหนักหนาไปกว่านั้นอีกค่ะ ก็คือเอ่อตัวนี้นะคะที่เราเห็นอยู่เนี่ยพอเราแกะเข้าไป อันนี้มันคือเส้นใยที่มันเหมือนกับว่าเราเอาไปยัดในหมอนนะคะ อันนี้เป็นเส้นใยที่ไม่ควรใช้เลยนะคะ ไม่แนะนำจริงๆสำหรับผู้ซื้อควรมีความรู้เรื่องนี้เพื่อที่จะเอาไปซื้อใช้ให้ถูกเรื่องนะคะ ต้องระวังไม่ควรเย็บประกบประกอบอยู่ในนี้นะคะ เราควรต้องเอาออกมาซักล้างได้ เพราะไม่งั้นมันจะกักฝุ่นนะคะ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ส่วนวัสดุตัวต่อมาที่ต้องแนะนำหลายคนเนี่ยนะคะอาจจะกังวลใจไปซื้อทำเองได้ไหม ไอ้ตัวนี้เนี่ยนะคะมันหายากหน่อยนึงมันคือยางยืด ซื้อทำเองได้ค่ะ ยางยืดชนิดนี้เป็นยางยืดแบนปกติเราเอามาใช้ในงานเสื้อผ้าค่ะ แต่ในงานนี้เนี่ยก็ถือว่าทำได้ แล้วมันจะมียางยืดอีกชนิดหนึ่งคือยางยืดกลมค่ะ ยางยืดกลมจะเป็นแบบนี้ นะคะเออแต่หาซื้อไม่ได้แล้วตอนนี้นะคะเออก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าจะใช้ยางยืดกลมแบบนี้ หรือจะใช้ยางยืดแบนแบบนี้ก็ได้ ยางยืดแบนเนี่ยยังพอหาซื้อได้นะคะ ตามร้านวัสดุตัดเย็บหาซื้อได้ค่ะ แต่ว่าราคาอาจจะสูงอยู่สักนิดนึงนะคะ ทีนี้เวลาที่ใช้งานเนี่ยนะคะ แน่นอนว่ามันไม่ได้ใช้สำหรับการทำหน้ากาก เวลาที่เราสวมใส่โดยตรงนะคะ มันก็จะบาดหูอยู่เล็กน้อย อาจจะมีเจ็บบ้างค่ะ ส่วนในเรื่องของเกี่ยวกับความแข็งแรงทนทานนะคะ ทั้งสองอย่างเนี่ยนะคะ มีความแข็งแรงทนทานอาจจะแตกต่างกันอยู่บ้าง แต่พอให้ใช้งานได้แน่นอนอยู่หลายครั้งค่ะ ใช้ได้ไม่มีปัญหา ขออย่างเดียวเท่านั้นว่าอย่านำไปตากแดด ยางยืดทุกชนิดนะคะ เมื่อโดนแดดเนี่ย มันจะเสียคุณสมบัติในการยืดหยุ่นตัวนะคะ อันนี้เรากะจะใช้กันยาวๆนิดนึง ก็ไม่ควรนำไปตากแดดค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของเกี่ยวกับยางยืดนะคะ วัสดุอีกชิ้นหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ เพราะดูแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะ เราจะต้องเอามาใช้กัน วัสดุชิ้นนี้ก็คือ หน้าตาอย่างนี้นะคะ ลวดดามนะคะ ลวดดามเนาะนะคะ เป็นลวดดามนะคะ อย่างลวดอันนี้เนี่ยนะคะ มันจะเป็นลวดที่เป็นลวดริบบิ้นนะคะ ปกติเราจะเจอว่าเขาเอาไปใช้เนี่ยสำหรับการผูกปากถุง ส่วนใหญ่เจอกระถุงขนม นะคะ อันนี้ใช้งานได้ไหม ถ้าเจออย่างดี อย่างดีคืออะไร คือลวดตรงนี้นะคะ จะค่อนข้างคงรูปแล้วก็แข็งอยู่สักหน่อยนึงนะคะ อันนั้นก็ถือว่าใช้ได้นะคะ หรือจะเป็นลวดอีกชนิดหนึ่งก็คือลวดอลูมิเนียมนะคะ อันนี้เนี่ยเราซื้อได้ตามร้านที่ขายวัสดุประดิษฐ์ พวกงานประดิษฐ์นะคะนะคะลวดอลูมิเนียมไม่ขึ้นสนิมค่ะ ถ้าไม่ไปโดนของเค็มหรือของเปรี้ยวตรงๆนะคะเออแล้วก็สามารถที่จะถอดออกมาซักล้างได้นะคะทำความสะอาดได้ค่ะ เป็นลวดอลูมิเนียม ลวดอลูมิเนียมเนี่ยค่อนข้างดีมาก ถ้าให้เลือกเปรียบเทียบระหว่างตัวนี้นะคะกับตัวนี้ ดิฉันแนะนำตัวนี้ค่ะนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีความคงรูปสูง แต่สามารถที่จะโค้งดัดงอได้นะคะ พอเราเราดัดปุ๊บเนี่ยมันก็จะอยู่รูปนั้นเลยค่ะ อันนี้ใช้ดีมากนะคะ เอาไปใช้ตรงไหนกันนะคะ บางท่านอาจจะงงนะ ขออนุญาตนะคะ เราเอามาใช้เพื่อที่จะแทรกเข้ามานะคะ ในส่วนตรงที่จะต้องประกบกับจมูกค่ะ เพื่อที่จะกดเนี่ยนะคะให้หน้ากากนะ มันแนบลงไปบนจมูกนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนึงค่ะว่านะคะลักษณะของเกี่ยวกับการใช้แบบตัดสำหรับการทำหน้ากากเนี่ยเป็นยังไง แล้วเมื่อเราแทรกลวดไปแล้วเนี่ยนะคะ มันจะทำหน้าที่อะไร แต่ในเบื้องต้นสำหรับวัสดุนะคะ ทั้งหมดเนี่ยนะคะน่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะก็แนะนำว่าให้ใช้วัสดุใกล้ตัวอยู่ดีนะคะ มีอะไรใช้ไปก่อนนะคะ แต่ต้องให้ถูกคุณสมบัติของการใช้งาน เดี๋ยวจะอธิบายต่อค่ะว่าแล้วแบบตัดที่เราใช้ในการทำหน้ากากอย่างเงี้ยนะคะ ควรเป็นยังไง ในเรื่องของเกี่ยวกับการใช้แบบตัดสำหรับการทำหน้ากากนะคะ หน้ากากที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะ จะมีลักษณะของการใช้แบบตัดผ้าเนี่ยนะคะที่เราทดสอบแล้วค่ะ ว่ามันสามารถที่จะนำมาสวมใส่แล้วเนี่ยนะคะเอ่อออกมาได้เข้ากับรูปหน้าได้เป็นอย่างดีนะคะ ดิฉันขออนุญาตว่าทดสอบให้ดูนะคะ เวลาที่เราสวมใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ มันควรจะต้องมีคุณสมบัติแบบไหนนะอ่ะสวมปุ๊บนะคะ เราก็ปรับทุกอย่างเนี่ยนะคะ ให้มันเข้าที่เข้าทาง แล้วก็กดลวดตรงนี้ลงไปนะคะ ที่บอกว่าเราต้องมีลวดดามเนี่ยเพราะว่าอะไรนะคะ ก็ตรงนี้แหละค่ะนะ แทรกเข้าไประหว่างตะเข็บนะคะ แล้วก็กดเนี่ยนะคะ ให้มันแนบเข้ากับหน้าได้ ด้านข้างนะคะ ก็แนบ และช้อนลงไปใต้คาง ตรงนี้สำคัญมากค่ะ สาเหตุเพราะว่าเวลาที่เราคุยกันนะคะ จะมีละอองน้ำลายเนี่ยฟุ้งกระจายอยู่ค่ะนะคะเออเราก็ไม่รู้ว่าเราป่วยหรือเปล่าเนาะ สมมุติว่าถ้าเราป่วยแน่นอนว่ามันก็จะได้ไม่ฟุ้งกระจายไปติดคนอื่นเขานะคะเอ ลักษณะของการโค้งรับลงมาตรงนี้จะกันไม่ให้ละอองน้ำลายเนี่ยฟุ้งลงด้านล่าง ลักษณะของการที่เราใช้ลวดเนี่ยเพื่อที่จะดามกดลงไป มันจะป้องกันไม่ให้ละอองน้ำลายฟุ้งออกด้านบน ในทางกลับกันมันก็กันไม่ให้อากาศข้างนอกเนี่ยนะคะเข้ามาได้ง่ายจนเกินไปด้วยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของแบบตัดเนี่ยนะคะที่เรานำมาตัดเย็บแล้วต้องควรได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีการโด่งเนี่ยมารับกับจมูกด้วยนะคะนะคะ เรื่องนี้ค่อนข้างสำคัญ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะคะ สวมใส่ก็ไม่สะดวกสักเท่าไหร่ ทีนี้รูปแบบของ แบบตัดนะคะ อันนี้คือรูปแบบของแบบตัดค่ะนะคะ แบบตัดที่เห็นอยู่นี้นะคะ มีให้โหลดได้นะ อยู่ในเว็บไซต์ชื่อ garmentjob dot com นะคะ อันนี้โหลดได้ฟรี มีทั้งไซส์ที่เป็นของเด็กเล็กนะคะ ของเด็กโต ของคุณผู้หญิง ของคุณผู้ชาย แล้วก็มีไซส์ที่เป็นของคนอ้วน หรือคนที่หน้าใบ ใบหน้าใหญ่ด้วยค่ะ ทีนี้ขออนุญาตอธิบายนะคะนะ แบบตัดที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ชิ้นนี้เนี่ยคือชิ้นที่เราใช้ทำหน้ากากด้านนอกค่ะนะคะ หน้ากากด้านนอกก็คือชิ้นนี้แหละนะคะ จะใช้ผ้าที่พิมพ์ลายก็ได้นะคะ แต่ควรใช้ผ้าเป็นผ้าละเอียด บางท่านบอกว่าใช้ผ้าไม่ละเอียดได้ไหม อันนี้บอกเลยนะคะว่าสุขภาพของตัวเองนะ คิดเอาเองนะคะ จะมานั่งอนุโลมใช้ไอ้ผ้าหยาบๆเนี่ยเพราะลายมันสวย อันนั้นก็แล้วแต่ค่ะนะเออดูซิว่าคนใช้เนี่ยนะคะนะเขาจะกล้าใช้หรือเปล่า หรือถ้าเราใช้เองเนี่ยก็ต้องคิดเองด้วยนะคะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นแพทเทิร์นที่ใช้ด้านนอก นะคะ ทีนี้มันมีด้านนอกแล้วมันก็ต้องมีด้านในต่อ ด้านในชิ้นแรกตัวนี้นะคะ เราเรียกกันว่าสาบด้านข้างนะคะ สาบด้านข้างทำหน้าที่อะไรนะคะ เมื่อเราตัดเย็บออกมาแล้วเนี่ยนะคะ สาบด้านข้างเนี่ยจะทำหน้าที่แบบนี้ค่ะนะคะ แบบนี้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยนะคะจะมีสาบอีกชิ้นหนึ่งอยู่ด้านบนนะนะคะ อันนี้ทำสาธิตให้ดูนะคะ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ ทำหน้าที่ในการดึงรั้งหูนะคะ หูยางยืดนั่นแหละค่ะ มันจะดึงรั้งทำให้แข็งแรง เราบอกว่าเราอยากจะใช้เนี่ยกันยาวๆระยะหนึ่งเลยนะนะคะ ดังนั้นก็มีซะหน่อยหนึ่ง แล้วมันก็ทำหน้าที่ในการที่จะไปเสริมเนื้อผ้าเนี่ยให้มีคุณสมบัติคุณสมบัติในการกรองได้ดีขึ้นนะคะ ค่ะ อันนี้คือสาบด้านข้างนะคะ ชิ้นสุดท้ายนะคะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับชิ้นรองในนะคะ แพทเทิร์นจะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ อันนี้หน้าตาของแบบตัดมันเป็นชิ้นรองในนะคะ เมื่อนำไปตัดเย็บมันจะอยู่ตรงไหนเอ่ย หน้าตามันก็จะออกมาเป็นตัวนี้ค่ะนะคะ อันนี้เลยนะคะ ที่ดิฉันเนี่ยนะคะ แทรกนิ้วเข้าไปนี่แหละนะคะ ชิ้นนี้สำคัญมากค่ะ ต้องใช้ผ้าที่เนื้อละเอียดมากๆในการทำสาเหตุเพราะว่ามันจะทำหน้าที่ในการที่จะหนึ่งก็คือให้ตัวฟิลเตอร์หรือตัวกรองเนี่ยนะคะแทรกเข้าไปอยู่ นะคะตัวฟิลเตอร์จะกรองฝุ่นกรองความชื้นกรองเชื้อโรคให้เราอยู่แล้วแต่มันก็อาจจะมีการเล็ดลอดออกมาและอาจจะหมายถึงว่าตัวฟิลเตอร์เองเส้นใยก็มีการเล็ดลอดออกมาได้มีการหลุดออกมาได้ฟุ้งกระจายออกมาได้ ตัวมันเองจะทำหน้าที่ในการกรองพวกนี้ที่เหลือทั้งหมดให้นะคะตัวนี้จะอยู่ชิดแนบกับใบหน้าของเราดังนั้นตัวนี้จึงสำคัญแนะนำว่าเวลาตัดให้ใช้ผ้าที่มีความละเอียดสูงที่สุดเท่าที่จะหาได้แต่ไม่ต้องหนานะคะเพราะเดี๋ยวจะอึดอัดเปล่าๆนะคะค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือรายละเอียดต่างๆเนี่ยในขณะที่พยายามอยากจะนำเสนอเพื่อให้ความรู้กันนะคะฝากไว้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเพื่อให้สามารถที่จะนำไปทำเองได้แล้วก็รวมไปถึงว่าถ้าท่านใดนะคะอยากจะนำไปตัดเย็บนะคะก็ไปโหลด pattern ได้นะคะที่เว็บไซต์ garmentjob dot com ในนั้นมีแนะนำวิธีการเย็บด้วยนะคะแล้วก็ถ้าท่านใดมีจักรก็สะดวกหน่อยท่านใดไม่มีจักรนะคะก็ใช้มือสอยไปเถอะค่ะนะคะวัสดุก็หาได้จากรอบๆตัวแต่ต้องใช้ให้เหมาะสมเท่านั้นเองนะคะแล้วทำออกมาจะสวยจะไม่สวยยังไงก็แล้วแต่พึ่งพาตัวเองให้ได้ก่อนนะคะรวมไปถึงในแง่ของการที่จะไปซื้อจะได้ซื้อได้อย่างถูกต้องงานนี้จะได้แยกแยะแล้วว่าตังที่เราจ่ายไป ซื้อของดีมาใช้ใช้งานได้ดีไหมนะคะหรือของมันไม่ดีก็จะได้แยกแยะได้ และอย่างที่ฝากไว้ตอนแรกว่าฝากความรู้นี้ไปถึงผู้ที่เป็นผู้ผลิตหน้ากากด้วยนะคะเราหวังอย่างยิ่งนะคะว่าความรู้ที่ให้ไปในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ตามสมควรนะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยพึ่งพาตัวเองได้การพึ่งพาตัวเองได้สำคัญก็คือเราพึ่งพาตัวเองดูแลตัวเองแล้วจะได้ดูแลคนรอบๆตัวเราได้ นะคะเตือนไว้เรื่องนี้จริงๆค่ะว่าคนรอบๆตัวเราก็สำคัญตอนนี้ดูจะเป็นภารกิจแล้วนะคะถ้าคนรอบๆตัวเนี่ยไม่ปลอดภัยเป็นไข้ติดเชื้อกันเราน่าจะไม่ผ่านเหมือนกันนะนะคะก็น่าจะถึงเราเข้ามาใกล้มากเลยแหละค่ะตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีแล้วก็ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเนี่ยมาโดยตลอดจนกระทั่งถึงสิ้นสุดนี้แล้วเราคงจะได้พบกันใหม่ในการให้ความรู้เรื่องอื่นๆในครั้งต่อไปในโอกาสหน้าสำหรับครั้งนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ